ยินดีต้อนรับสู่สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงอรรถกวีสุนทร หรือหอสมุดคุณหญิงหลง ก่อนจะเข้าใช้บริการหอสมุดต้องสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้มุ่งตรงไปยังเครื่องวัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันก่อน การ์ดอย่าตกกันนะคะ ขั้นตอนที่ 2 สำหรับผู้ที่มีบัตรสมาชิก บัตรนักศึกษา ให้นำบัตรมาทาบตรงแท่น RFID หลังจากมีเสียง
ยินดีต้อนรับค่ะ
จะมีสัญญาณไฟสีเขียว นั่นแปลว่าการยืนยันตัวตนเข้าใช้บริการสำเร็จ สามารถเดินเข้าไปภายในหอสมุดได้เลยค่ะ หากลืมบัตรสมาชิก ก็สามารถเข้าหอสมุดได้ค่ะ เพียงแค่มีแอปพลิเคชัน ALIS OPAC การใช้งานครั้งแรกให้ไปที่เมนู Setting แล้วเลือกคุณหญิงหลงอรรถกวีสุนทร Learning Resource Center จากนั้นเลือกเมนู Patron เพื่อล็อกอิน รับบาร์โค้ดมาสแกนเข้าใช้บริการหอสมุดได้เลย นอกจากแอปพลิเคชัน ALIS OPAC สามารถออกบาร์โค้ดด้วยแอปพลิเคชัน PSU Student ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 สำหรับบุคคลทั่วไป สามารถซื้อคูปองได้ที่เครื่องขายคูปอง เด็ก 5 บาท ผู้ใหญ่ 10 บาทค่ะ ขั้นตอนการซื้อคูปอง 1. ลงทะเบียนโดยการเสียบบัตรประชาชน 2. เติมเงินโดยการหยอดในช่องรับเหรียญให้ครบตามจำนวน 3. รอรับคูปอง เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าใช้บริการหอสมุดได้แล้ว อย่าลืมเก็บคูปองเอาไว้สแกนออกด้วยนะคะ ก่อนออกจากหอสมุด อย่าลืมสแกนออกโดยการนำบัตรมาทาบตรงแท่น RFID หรือถ้าเป็นคูปอง สแกนคูปองที่เครื่องอ่านบาร์โค้ด หลังจากมีเสียง
ขอบคุณที่ใช้บริการ
จะมีสัญญาณไฟสีเขียว นั่นแปลว่า ยืนยันตัวตนออกจากหอสมุดได้สำเร็จแล้วค่ะ หอสมุดคุณหญิงหลง พร้อมให้บริการค่ะ